สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องสับปาล์มนะครับ แต่ว่าในส่วนหัวเนี่ยเป็นหัวที่หัวเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้ นี่ครับถังน้ำมันที่มีปัญหารั่วอยู่ ปัญหารั่วเกิดจากเหล็กตัวนี้นะครับ ซึ่งเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็ ทำให้ถังน้ำมันเนี่ยรั่วนะครับ เป็นเหล็กประกับตัวนี้นะครับสองตัวนี้ นี่ครับตำแหน่ง เพราะตัวนี้งอเข้าไป นี่ครับ มุมนี้นะครับ ที่ทำให้น้ำมันรั่วออกมา นี่ฮะ สองจุดนี้ เพราะว่าโดนกระแทกอยู่บ่อยๆนะครับตัวนี้ นี้เราก็จะมีวิธีการแก้ไขตรงตำแหน่งนี้นะครับ นี่ครับ ทดสอบดูจุดที่รั่วนะครับ วิธีการทดสอบ แป๊บเดียวหมดถังนะครับ กรณีที่เราใช้ สับ ปาล์มนะครับ อันนี้เป็นถังตัวใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นถังตัวเก่านะครับ ใบที่รั่วตัวนี้เนี่ยเป็นใบที่2นะครับ อันนี้ใบแรกนะครับ ก็รั่วเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตำแหน่งที่รั่วอยู่บริเวณที่สายน้ำมันออกเนี่ยนะครับ ใช้วิธี อีพ็อกซี่อุดก็ไม่อยู่นะครับ สุดท้ายต้องได้ซื้อใบใหม่มานะครับตัวนี้ นี่ครับ วิธีการขั้นแรก เอาแบบบ้านๆเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้ตะปูนะครับ นี่ คีนคีบ แล้วก็ เอาไปลนไฟนะครับ ลนเตาแก๊สหรือเตาถ่านก็ตามแต่สะดวกนะครับตอนนี้ กรณีที่เราไม่มีหัวแรงนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่สะดวกเท่าที่ควร สำหรับผมจะใช้เป็นหัวแรงตัวนี้นะครับ ในการปะถังน้ำมัน ตัวนี้ ขั้นตอนก็คือพอร้อนได้ที่แล้วเราก็จะใช้หัวแรงเนี่ยครับ ก็ให้เกลี่ยนะครับ เกลี่ยเนื้อพลาสติกเดิม นะครับ ให้พยายามไม่อุดรูที่รั่วอยู่นะครับ แต่มันก็จะยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับตัวนี้ เพราะว่าเนื้อพลาสติกตรงนี้เนี่ย มันบางมากนะครับ วิธีการก็คือ เราจะใช้พลาสติกเส้นตัวนี้นะครับ เสริมเข้าไป เสริมเนื้อพลาสติกเข้าไปอีกนะครับ เพื่อ ป้องกันการรั่วซึมอีก ในครั้งหน้าครั้งต่อไปนะครับ จากการใช้งานเนี่ยเพราะว่าจะมีการกระแทก อยู่เป็นระยะนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราไม่เสริมเนี่ยแป๊บเดียวก็รั่วเหมือนเดิมครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ จะมีการกระแทกอยู่เป็น ตลอดนะครับ ตัวนี้ เทคนิคก็คือ ค่อยๆไล่นะครับ จี้ตัวพลาสติกเส้นเนี่ยให้อ่อนตัวจากนั้นก็คือวางทาบ กับตัวถังน้ำมันของเราเนี่ยครับ แล้วก็เกลี่ยเนื้อพลาสติก ไปอุดตรงตำแหน่งที่ รั่วแล้วก็ตำแหน่งที่บางนะครับมีความบาง พยายามไล่ค่อยๆไล่ไปนะครับเพราะตัวนี้ถ้า ส่วนไฟเนี่ยก็อย่าเร่งมากนะครับเพราะว่าถ้าร้อนมากเนี่ย มันจะเลยไปนะครับ จี้แป๊บเดียวก็จะทะลุไปเลยนะครับ ใช้วิธี ปรับไฟให้ปานกลางนะครับตัวนี้ ค่อยๆเกลี่ย ไล่ไปเรื่อยๆ อ๋อแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่สำคัญมาก ตัวน้ำมันเนี่ย เราต้องเทออกให้หมดนะครับแล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะ นำมาใช้ในการปะนะครับ สำคัญมากเลยนะครับอันตราย ปล่อยให้ตัวไอระเหยนี่ออกไปให้หมดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มงานก็ดมๆดูสักหน่อยว่ายังมีกลิ่นแรงไหมอะไรมี น้ำมันหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คือพยายามอุดรูเดิมแล้วก็เสริมด้วยพลาสติกใหม่นะครับ เนี่ยครับ แข็งเป๊กเลยนะครับ ตัวพลาสติกนี่เส้นพลาสติกเนี่ยถ้าไม่มีก็พยายามหา ของที่มีพวกขวดเก่าขวดอะไรมาลองดูก่อนก็ได้นะครับตัวนี้ ดูว่ามันติดกันดีไหมแข็งดีไหมนะครับ ทีนี้ก็จะมาลองดูนะครับว่าที่เชื่อมไปเนี่ยปะไปเนี่ยใช้ได้ดีไหม นะครับ มาลองทดสอบกันดูว่า โอเคหรือเปล่า ตัวนี้เป็นถังน้ำมัน อีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าใส่ด้วยกันได้ นะครับ สังเกตดูตำแหน่งที่ใส่น้ำมันเนี่ย ฝาใส่น้ำมันเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งดีกว่ารุ่นเก่าตัวเก่า ทีนี้เราก็มาดู ตัวที่ทำให้เกิดปัญหาถังน้ำมันรั่วตรงนี้นะครับ เราจะดูวิธีการแก้ดูว่า จะต้องทำยังไงนะครับ นี่ครับ ไอ้ตัวงอเนี่ยนะครับ งอเข้าไปแล้วก็ไปกระแทกด้านในนะครับ วิธีการก็คือ ผมจะทุบนะครับ ใช้ค้อนทุบให้แบนไปเลยนะครับ ตรงนี้ในส่วนตรงที่งอๆนี่ครับ เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ย ปัญหาเดิมๆก็มาเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ทุบให้ตรงไปเลยให้แบนไปเลยนะครับ เราจะใช้ตัวนี้แค่ล็อกถังน้ำมันไว้ก็พอนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วครับ แก้ปัญหาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปเกาะนะครับ แค่ดันไว้เฉย อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของเครื่องรุ่นนี้นะครับ คือตัวน็อตเนี่ย ขันบ่อยมากเลยนะครับ แป๊บเดียวก็หลุด แป๊บเดียวก็คลายนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย ร่วงหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ ผมก็แก้วิธีแก้ปัญหาโดยใช้วิธี ใช้สายไฟนะครับ พันเลยนะครับ สอดแล้วก็ล็อกมาด้านหน้า ให้เสร็จไปเลยนะครับ นี่ครับ ทีเดียวให้จบไปเลย เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ ไม่งั้นเรา จะหลุดหายบ่อยมากเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ แล้ววิธีสอดแล้วก็ล็อก พันมานะครับ ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ ก็โอเคแล้วครับ แค่นี้ จากนั้นก็ ใส่ตัวเหล็กเมื่อกี้ เหล็กประกับเมื่อกี้นะครับ ที่เราตอกออกไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทดสอบดูว่าการใช้งานปกติหรือเปล่า ถังน้ำมันยังรั่วอีกไหมนะครับ อันนี้เป็นเครื่องสับปาล์มนะครับผม สับปาล์มน้ำมัน ซึ่งหัวเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ถ้าดูแล้วคลิปดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตัวสเปรย์จาระบีตัวนี้เนี่ย เราสามารถฉีด ได้ตรงช่อง เช็คโซ่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ เปิดลูกยางออกแล้วก็ ฉีด